คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงรถกระบะที่ทั้งแข็งแกร่ง ทนทานและยังมาพร้อมความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุด หลายคนอาจจะมีชื่อในใจแต่วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด ที่เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่จับตามองไปทั่วทั้งเอเชียและตลาดโลก นั่นก็คือ Nissan Navara 2026 ใหม่ล่าสุดคันนี้ครับรถกระบะที่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะสำหรับใช้งานทั่วไป แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ ความแข็งแรงและสไตล์ที่บ่งบอกความเป็นคุณได้อย่างชัดเจนสำหรับใครที่กำลังมองหากระบะคู่ใจที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ทั้งในเมืองและนอกเมืองผมบอกเลยว่าคลิปนี้คุณไม่ควรพลาด เพราะเราจะพาไปเจาะลึกทุกมุมตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกขุมพลังภายในห้องเครื่องสมรรถนะการขับขี่ไปจนถึงห้องโดยสารเทคโนโลยีความปลอดภัยราคาและการเปรียบเทียบกับคู่แข่งเรียกได้ว่าครบทุกประเด็นในที่เดียว ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เมื่อมองจากภายนอก Nissan Navara 2026 มาพร้อมกับการออกแบบที่บึกบึนและล้ำสมัยมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่เส้นสายคมชัดดูแข็งแรงผสานเข้ากับไฟหน้าเลดทรงทันสมัยที่ให้แสงสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวถังถูกปรับปรุงให้มีความแอโรไดนามิกมากขึ้น แต่ก็ยังคงความแข็งแรงในสไตล์รถกระบะสมบุกสมบัน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ดุดันและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน สีดำมันวาวที่คุณเห็นอยู่นี้ก็ยิ่งทำให้ Navara ดูหรูหรามีระดับขึ้นอีกขั้น ใต้ฝากระโปรง Nissan จัดเต็มให้กับเครื่องยนต์ที่ทั้งแรงและประหยัดน้ำมัน โดยคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.3 ลิตร และอาจมีรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดให้เลือกสำหรับตลาดบางประเทศ กำลังสูงสุดอยู่ราวๆ 190-210 แรงม้าแรงบิดเหลือเฟือสำหรับการลากจูงและบรรทุกหนัก เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดปรับปรุงใหม่ทำงานได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองฉับไว ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อถูกพัฒนาให้พร้อมลุยทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองที่เรียบ หรือเส้นทางออฟโรดสุดโหด เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือความหรูหราและความสะดวกสบายที่มากกว่ารถกระบะทั่วไป เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ดีไซน์ใหม่ รองรับสรีระได้ดีช่วยลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกล แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด มาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูงให้บรรยากาศเหมือนอยู่ในโฮมเธียเตอร์ ช่องเก็บของต่างๆ ถูกจัดวางไว้อย่างชาญฉลาดเพิ่มความสะดวกในการใช้งานทุกวัน เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยใน Navara 2026 ก็จัดเต็มไม่แพ้ใคร Nissan ใส่ระบบ ProPilot Assist เข้ามาช่วยให้การขับขี่ในเมืองและทางไกลปลอดภัยยิ่งขึ้น เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินกล้องมองรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน โครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงขึ้น ทำให้ผู้โดยสารมั่นใจได้ว่าปลอดภัยตลอดการเดินทาง สำหรับเรื่องราคานั้นแม้ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยที่ราคาเริ่มต้นประมาณ 800,000 ปลายๆถึง 900,000 กว่าบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ในตลาด เพราะเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Revo หรือ Ford Ranger แล้ว Navara มีความโดดเด่นในเรื่องดีไซน์ความทันสมัยของเทคโนโลยีและความคุ้มค่าต่อราคา สรุปแล้ว Nissan Navara 2026 คือรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริง ความสวยงามทันสมัยและความปลอดภัยครบครันใครที่อยากได้รถกระบะที่พร้อมลุยทุกเส้นทางแต่ยังมีความหรูหรานั่งสบายเหมือนรถ SUV ผมว่า Navara รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่ชัดเจนมากๆ และแน่นอนว่าการที่ผลิตในประเทศไทยก็ยิ่งทำให้มั่นใจได้ทั้งคุณภาพและบริการหลังการขายที่ทั่วถึง เมื่อพูดถึงการขับขี่จริงหลายคนคงอยากรู้ว่า Nissan Navara 2026 ให้ความรู้สึกบนถนนอย่างไรจากการทดสอบเบื้องต้นพบว่าระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ใช้เทคโนโลยีจากรถ SUV ของ Nissan ที่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น คุณจะสัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลแม้ขับบนถนนครุขระ หรือผ่านหลุมบ่อในเมืองระบบพวงมาลัยไฟฟ้าก็ตอบสนองไวและแม่นยำขึ้น ทำให้การควบคุมรถที่มีตัวถังใหญ่แบบนี้เป็นเรื่องง่ายดาย อีกจุดที่น่าสนใจคือเรื่องความเงียบภายในห้องโดยสาร Nissan ได้ใส่วัสดุซับเสียงรอบคันรวมถึงกระจกกันเสียงรบกวนทำให้แม้ขับที่ความเร็วสูงก็ยังพูดคุยกันได้สบาย ไม่มีเสียงลมรบกวนมากเหมือนกระบะรุ่นก่อนๆ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งที่คนใช้รถในชีวิตประจำวันจะต้องชอบแน่นอน สำหรับใครที่เน้นใช้งานบรรทุกหนัก Navara 2026 ก็ยังคงตอบโจทย์ได้ดีน้ำหนักบรรทุกสูงสุดกว่า 1 ตันและยังรองรับการลากจูงได้มากกว่า 3.5 ตันเหมาะทั้งสำหรับคนที่ต้องขนของทำธุรกิจ หรือคนที่ชอบลากเรือเจ็ตสกีหรือรถบ้านสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว ในเรื่องความประหยัดน้ำมัน Nissan ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในการควบคุมการจ่ายน้ำมันและอากาศทำให้เครื่องยนต์แม้จะมีแรงม้ามาก แต่ก็ยังสามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆ โดยอัตราสิ้นเปลืองคาดว่าจะอยู่ราวๆ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับรูปแบบการขับขี่ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้ว Navara ถือว่าประหยัดใกล้เคียงกับ Toyota Hilux และเหนือกว่าบางรุ่นในตลาด อีกสิ่งที่ทำให้หลายคนมั่นใจคือการดูแลรักษา Nissan มีเครือข่ายศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ และยังมีโปรแกรมบำรุงรักษาราคาพิเศษสำหรับลูกค้า Navara ใหม่ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาวให้กับเจ้าของรถ ถ้ามองในเชิงการเปรียบเทียบกับคู่แข่ง เราจะเห็นว่า Toyota Hilux Revo ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน Ford Ranger โดดเด่นเรื่องขุมพลังและเทคโนโลยี ส่วน Mitsubishi Triton ขึ้นชื่อว่าคุ้มค่าแต่สำหรับ Navara 2026 จุดเด่นคือการผสมผสานทุกอย่างเข้าด้วยกัน มันแข็งแกร่งเหมือน Hilux แรงใกล้เคียง Ranger แต่ก็มีความนุ่มนวลและความเงียบในห้องโดยสารที่ใกล้เคียงรถ SUV มากกว่าเรียกได้ว่าเป็นกระบะที่ให้ความสมดุลในทุกด้าน อีกมุมหนึ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้คือ Navara รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนามาโดยใช้แพลตฟอร์มร่วมกับพันธมิตรระดับโลกทำให้มีความแข็งแรงและทันสมัยกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัย การควบคุมหรือการรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆในอนาคตเช่นระบบไฟฟ้าหรือไฮบริด ท้ายที่สุดแล้ว Nissan Navara 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถกระบะธรรมดาแต่มันคือการยกระดับมาตรฐานใหม่ของรถกระบะในประเทศไทยและในภูมิภาคนี้สำหรับคนที่กำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิต ครอบครัวหรือการผจญภัย Navara รุ่นนี้สามารถทำได้ครบทั้งหมดในคันเดียว ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นสายทำงานหนัก นักเดินทางหรือคนที่ต้องการรถครอบครัวที่แข็งแรงปลอดภัย Navara 2026 ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ